สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร 2018 นะครับผมแท็กซี่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับอากาศข้างนอกค่อนข้างหนาวเย็นมากเลยนะครับผมเองเลยต้องหยิบ เสื้อกันหนาวนะครับแล้วก็ถุงมือมาช่วยให้คลายหนาวนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นพืชของท่านนะครับมีปัญหาเรื่องหนาว แล้วจะแก้ไขยังไงนะครับวันนี้เราขอนำเสนอ4ทางเลือกแก้หนาวให้ต้นพืชนะครับโอ้ยลมแรงมากนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วครับรบกวนทีมงานช่วยปิดพัดลมให้ผมหน่อยครับ โอ้โห โอ้ขออย่างชั่วนะครับขออนุญาตนะครับแวบอ้าวสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโอ้โห เรื่องหนาวนะครับมีคนถามผมเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่ามีวิธีแก้ยังไงนะครับตอนนี้ผมต้องแก้ก่อนนะครับก็คือต้องแก้เสื้อผ้าของผมออกก่อนนะฮะเนื่องจากเริ่มร้อนนะฮะ นี่ถุงมือเอาไว้ก่อนนะครับเสื้อกันหนาวเดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะครับวันนี้ก็จะเป็นโอกาสดีนะครับที่จะมาพูดเรื่องนี้ให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับ โอเค นะครับวันนี้ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าผมนะครับก็เป็น4วิธีนะครับหรือ4 Product นะครับหรือ4สินค้านะครับที่มีขายกันอยู่ในท้องตลาดที่จะช่วยให้พืชของท่านคลายหนาวได้นะครับวันนี้นะครับต้องมาเริ่มกันตรงนี้ก่อนนะครับว่าทำไมนะครับอุณหภูมิอากาศหนาวนะครับหรือ ร้อนจัดหนาวจัดเนี่ยมีผลกับพืชนะครับเราต้องบอกกันแบบนี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยพอเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนสังเกตได้เลยครับพืชจะไม่ค่อยโตนะครับไม่ว่าจะเป็นหนาวจัดร้อนจัดโดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยเป็นเขตพื้นที่เขตร้อนนะครับเมื่อพืชปลูกเนี่ยเป็นพืชเขตร้อนพอเจออุณหภูมิที่ค่อนข้างต่ำหรือหนาวเนี่ยจะส่งผลกระทบทันทีเลยอย่างเช่นเลยขั้นแรกเลยท่านจะเห็นเลยครับว่าหยุดการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าชะงักไปเลยนะครับสองก็คือเริ่มมีอาการเหลืองแกนนะครับก็คือไม่สามารถดูด กินปุ๋ยได้นั่นเองนะครับและคราวนี้พอมีปัญหาแบบนั้นท่านก็จะเริ่มวิตกกังวลแล้วนะครับไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไรดีนะครับแล้วก็ข้อมูลหลายๆพื้นหลายๆที่แหล่งที่มานะครับก็ยังไม่ค่อยชัดเจนและก็ยังไม่มีใครมาพูดแนะนำให้ท่านได้ฟังกันนะครับต้องเล่าอย่างนี้ครับเมื่อ มีอากาศหนาวจัดนะครับพืชเนี่ยนะครับสำคัญเนี่ยอุณหภูมิลดต่ำอย่างรวดเร็วแล้วเนี่ยพืชมันไม่สามารถเจริญเติบโตได้ขั้นแรกเลยเขาก็จะปิดปากใบนะครับไม่ดูดธาตุอาหารนะครับและสำคัญนะครับอุณหภูมิข้างบนอากาศของเราเนี่ยบนพื้นผิวดินเนี่ยที่ว่าต่ำแล้วนะครับอุณหภูมิในพื้นที่ของดินหรือเขตรากพืชจะยิ่งต่ำลงไปอีกนะครับอาจจะบวกลบประมาณสัก 5-7 องศานะครับเอาแล้วมันส่งผลอย่างไรนะครับก็เหมือนกับรากพืชนะครับมีหน้าที่หาอาหารนะครับเมื่อไปเจอ อุณหภูมิหนาวเย็นนะครับก็เหมือนรากพืชแช่อยู่ในตู้เย็นแช่แข็งอย่างนั้นนะครับก็ทำให้พืช ไม่ดูดธาตุอาหารใช้ตามปกตินะครับมันก็เลยทำให้พืชเริ่มหยุดการเจริญเติบโตนั่นเองนะครับแต่สังเกตว่าถ้าอุณหภูมิช่วงนี้ไม่ยาวนานเดี๋ยวพืชก็จะค่อยๆคลายค่อยๆปรับนะครับแต่ตอนนี้นะครับในผลิตภัณฑ์เคมีเกษตรของเราเนี่ย เรามีการนำ พวก สินค้าต่างๆที่เข้ามาช่วยทำให้พืชเจริญเติบโตได้นะครับบรรเทาความรุนแรงของอากาศหนาวเย็นนะครับหรือร้อนจัดตรงนี้ได้นะครับวันนี้มีอะไรบ้างนะครับที่ผมแนะนำที่ท่านรู้จักกันอยู่แน่นอนเลยก็คือพวกกลุ่มซิงค์หรือสังกะสีนะครับพวกนี้นะครับมันก็เป็นธาตุอาหารกลุ่มจุลธาตุธาตุหนึ่งนะครับมันจะไปกระตุ้นนะครับการสังเคราะห์แสงพืชให้มากขึ้นดูดใช้ธาตุอาหารให้มากขึ้นนะครับแล้วก็มันจะไปช่วยส่งเสริมธาตุอาหารหลายๆตัวนะครับเช่นโพแทสเซียมเนี่ยพวกนี้มันก็จะมีการสะสมน้ำตาลแป้งมากขึ้นแล้วเป็นแหล่งพลังงานเป็นคาร์โบไฮเดรตให้พืชนะครับส่วนใหญ่ซิงค์เนี่ยเราจะมองว่าเป็นเหมือนผ้าห่มนะครับเพื่อฉีดแล้วพืชจะรู้สึกว่าต้านทานอากาศหนาวได้ดีขึ้นนะครับก็ท่านก็จะเลือกเป็นพวกกลุ่มซิงค์ก็ได้นะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่เขามีการใช้กัน มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็คือกลุ่มพวกกลุ่มอะมิโนนะครับพวกนี้ก็จะมีแหล่งที่ผลิตหลายแบบนะครับอย่างที่ผมจะแนะนำตัวนี้ก็จะเป็นอะมิโนจากปลานะครับเป็นปลาแซลมอนนะครับพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับอย่างที่บอกนะครับพวกนี้มันช่วยทำให้พืชสังเคราะห์โปรตีนมากขึ้นนะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีส่วนในการไปช่วยทำให้ฮอร์โมนพืชหลายๆตัวนะครับโดยเฉพาะออกซินนะครับหรือที่ มีหน้าที่ในการแบ่งเซลล์ยืดขยายพืชสามารถที่จะทำงานได้อย่างปกตินะครับแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานเป็นโปรตีนให้พืชแบบสำเร็จรูปโดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับพวกนี้ก็จะคล้ายๆคลึงกับพวก ถ้าเทียบกับซิงค์แล้วก็ซิงค์เหมือนผ้าห่มพวกนี้จะเหมือนฉีดยาเข้าเส้นเลยนะครับให้แหล่งพลังงานกับพืชพืชก็จะเจริญเติบโตไปได้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีการใช้กันนะครับแล้วก็เริ่มเป็นที่นิยมนะครับก็คือกลุ่มนะครับเขาเรียกว่าบีเทนเข้มข้นนะครับพวกนี้ก็เป็นสารที่สกัดจากพืชเป็นสารธรรมชาตินะครับอย่างที่บอกนะครับพวกนี้มันนอกจากมันจะช่วยเรื่องหนาวจัดร้อนจัดแล้วนะครับมันจะไปช่วยเรื่องของการลดการหลุดร่วงในการติดดอกหรือติดผลด้วยนะครับพวกนี้ก็เริ่มมีการใช้มากขึ้นและเป็นที่นิยมนะครับก็เปรียบเทียบกันราคาก็จะไม่แตกต่างกันมากนักนะครับก็อันนี้เป็น ตัวที่3และตัวที่4นะครับที่มีการใช้ก็จะเป็นกลุ่มยาเชื้อรานะครับโดยเฉพาะสารโพพิเนตพวกนี้ก็มีการใช้กันเพราะว่ามีองค์ประกอบของซิงค์ด้วยนะครับก็จะคล้ายๆคลึงกับตัวซิงค์โดยตรงแบบนี้นะครับก็หน้าที่การทำงานนะครับอย่างที่บอกพวกนี้ก็จะเป็น4ทางเลือกนะครับที่เอามาใช้ในการแก้ไขปัญหาเรื่องหนาวจัดร้อนจัดตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับวันนี้เราให้ข้อมูลเบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะครับถ้าท่านใดต้องการรายละเอียดเชิงลึกนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาที่เพจผมได้เลยนะครับวันนี้ก็ได้ความรู้กันไปพอสมควรนะครับเกี่ยวกับการ แก้หนาวให้พืชนะครับวันนี้อย่างไรนะครับถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่าตรงนี้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนะครับก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผู้อื่นได้รับรู้รับชมรับฟังเช่นเดียวกันนะครับวันนี้คงหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมแท็กซี่และเพจ พีเอ็นเกษตร 2018 ภายใต้รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร 2018 คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ